ทุกคนนะครับวันนี้ก็ พบกับผมเหมือนเดิมครับ หมู Fishing Thailand ช่องหมู Fishing Thailand นะครับ ก็มาตกปลาคลองระพีนะครับ วันนี้ใช้เบ็ดสองคันนะไม่สองคันนะครับ เพราะว่า แต่ว่าอีกคันหนึ่งไม่พร้อมนะครับตะกร้อไม่มีไม่ได้เช็คตะกร้อนะ ไม่ได้เช็คอุปกรณ์อยากออกมาก็ออกมาเลย แล้วก็ซื้อเหยื่อแวะซื้อเหยื่อออกมาเลยนะครับ ดูบรรยากาศ นี่บรรยากาศเบ็ดสองคันครับลมเย็นๆของระพีพัฒน์นะครับ เพิ่งลงเบ็ดเสร็จนะครับยังไม่ได้สักตัวเลย กระชังใส่ปลาก็ยังไม่ได้ลง โอ้รถแรงเลยลมเสียงรถแรงมาก กระชังใส่ปลาก็ยัง ไม่ได้ ลงน้ำเลยนะครับ นี้เหยื่อที่ผมใช้เป็น ลำผสมกับ ไผ่เขียวนะครับ ใครที่สนใจ ส่งเหยื่อมาให้ทดลองก็ ทดลองหรือรีวิวก็สามารถส่งมาได้นะครับ มันก็ดูเงียบๆนะ เราเจอ สองคันเราจะติดกระดิ่ง เพิ่งมาฮอด
นั่งอยู่นั่นมาชั่วโมงนึงก็ได้จ้าตัว
ได้ปะ
เออก็ตอนว่าอย่างเงี้ย
เพิ่งมาฮอดเมื่อกี้นี่เพิ่งลงไป จะกลับบ่
ก็หาหมองก่อน
อ๋อ ทางไหนมา
นี่เลยห้อง
อ๋อคลองวังน้อยนะ
เออ เมื่อวานก็ตอดก็เปิด ใกล้ก็เลี้ยวเนี่ย
น้ำมันไหลส่วน
อืมป้าขึ้นก็แบบ
หามองลง ผมก็ลงนี่แหละสองคันเท่านี้แหละของผมมา นี่ เบ็ดสองคันนะครับ ปลาก็ไม่กิน ตลกมาก ขนของขึ้นรถมาใช่ไหม แล้วก็ ยืนคิดตั้งนานนะว่าเอาอะไรมาบ้าง สุดท้ายแล้วลืมขาตั้งกล้อง พอมาถึง ขับรถได้มาถึงครึ่งทางลืมขาตั้งกล้อง แล้วก็กล่องใส่เหยื่ออีกกล่องหนึ่งก็ไม่ได้เอามาอุปกรณ์ในนั้นเยอะกว่ากล่องนั้นอีกกล่องนี้อีก แล้วก็อะไรก็ครบ พอมาถึงเนี่ยครับ คันหนึ่งไม่ได้ลง ไม่มี ใครอยู่แถววังน้อย ก็สนใจก็มาได้นะครับหมายฟรีคลองระพีพัฒน์บรรยากาศสบายสบาย ส่วนปลากินไม่กินก็ เป็นเรื่องอีกทีหนึ่งนะครับ แต่คิดว่ามันน่าจะ เหยื่อมันน่าจะ หมดแล้วแหละ เหยื่อหมดนะครับ น้ำก็ไม่ได้แรงมากนะนะ ก็ ตะกั่ว ห้าสิบกรัมก็เอาอยู่นะครับ ผมมาครั้งนั้นนะตะกั่ว ตะกั่วร้อยกรัมเอาไม่อยู่ แรงมาก ครั้งล่าสุดคลิปล่าสุดที่ผมลงไป ตกหน้าดินแบบนี้ถ้า ปลาไม่กินอย่างน้อยๆเราต้อง สิ่งหนึ่งที่ต้องทำนะครับ ถ้าพอทำได้ก็คือแบบขยันปั้นเหยื่อนะ ลง เปลี่ยนเหยื่อบ่อยๆนะครับเพราะว่า อย่างน้อยๆเราก็ถม ถมมันลงไป อ่อยไว้ ไม่น่าติดกระดิ่งเลยสอน ได้ยินเสียงกระดิ่ง เป็ด ใส่ปลาไม่กิน